บัดนั้น HANUMAN ชาญสมร รับคำสั่งมาว่าจักต้องถมถนน ให้เป็นทางเดินเอาไว้ใช้เคลื่อนพล เพื่อยกทัพไปตีเมืองชิงนางมา แต่เกณฑ์พลถมไปใช่จะมิด ยิ่งถมยิ่งหายดูจะผิด ด้วยสงสัยจึงสำแดงแผลงฤทธิ์ ลงมหาสมุทรไปเห็นหมู่นิกรมัจฉา เอ๊ะมึงหยิบหินกูออกมาพวกมึงมีกาอันเหตุใด จะขัดขวางหน้าที่กูแสนโมโหสุดเกรี้ยวกราดจึงงัดฟาดฟันให้สิ้นซากตายเกิดเลื่อนลอยในธารา ครั้นได้หันไปเห็นรูปร่างแม่นางมัจฉา มีหางเหมือนเจ้าพวกปลาแต่กลายเป็นมนุษย์สุดประหลาดใจ สวยถูกใจข้ายิ่งถ้ารักตอนนี้คงจะไม่ได้ เพราะโกรธอยู่ไม่ค่อยพอใจเลยกะออกไปเพื่อแค่ลองเชิง เว้ยเว้ยดูก่อนอีมัจฉา มึงพาฝูงปลามาน้อยใหญ่ มาขาบคนศิลาด้วยอันใด มิได้กลัวมวยชีวี ไม่รู้นาลายอวตาร จะมาสังหารอยากซีว่าพางไล่จับเป็นโกลี ด้วยกำลัง
อินทรีวานร
สิ้นวาจา HANUMAN บุตรพระพายก็เคลื่อนกายไปจับนางมัจฉาและยื้อยุดฉุดไล่กันมา HANUMAN ได้คว้านางโฉมศรี ตกใจร้องตัวไม่สู้ทีจึงเอ่ยเรื่องราวได้ความมา ว่าตนนั้นเป็นบุตรของทศกัณฐ์มีนามว่าสุพรรณมัจฉาได้รับคำสั่งมาจากบิดาให้นำปลามาปล่อยในถนนทิ้ง ด้วยกลัวไพร่พลจะยกทัพเข้ามาชิดเมืองใหญ่ได้ และลงกาจะไม่ปลอดภัยจึงมีคำสั่งให้มาขัดขวางสิ้นเสียงมัจฉาสุดสวาทความโกรธหายอย่างประหลาดใจ โฉมเอ่ยโฉมชะเลา ยุพเยาว์ผู้ยอดเสน่หา เจ้าอย่าหวาดหวั่นวิญญา จะเล่ากิจจาให้แจ้งใจ เดิมพี่ลงมาด้วยความแค้น แสนโกรธประหนึ่งอดไม่ได้ หมายจะฆ่าฟันให้บรรลัย ที่ในมหาสาคร ครั้นมาเห็นเจ้าเยาวลักษณ์ ผิวพักดังเทพอัปสร แบ่งน้อยนิ่มเนื้ออรชร ให้อาวรณ์ในวนิดา บุญแล้วจึงได้มาพบน้อง เราสองควรคลองเสน่หา ร่วมทุกข์ร่วมสุขภิรมยา ไปกว่าจะม้วยชีวี สิ้นเสียง HANUMAN ที่ได้ฟังนางมัจฉาสุดแสนระทวยจึงเกิดเป็นบทอัศจรรย์เรื่องราวความรักไปลงตา HANUMAN เกี้ยวนางสุพรรณมัจฉาลิงกับปลาคอเคียโนเนียเป็นเรื่องราวสุดแสนพิศวาสด้วยความรักเกิดที่ใดก็ได้เพราะความรักตอนนี้นั่นไงทัพพระรามได้จึงตามมา